วันนี้อยากจะพูดถึงเรื่องแก๊ง Call center เพราะว่าวันนี้วันนี้เพิ่งไป ที่ศาล มา เรื่องที่ผม ถูก แก๊ง Call center หลอกเอาเงินไม่ได้ ก็ หลายหมื่นบาท หลายคนคงจะทราบแล้วว่า ทำไมถูกหลอกง่ายๆก็เพราะว่า คนร้ายเนี่ยปลอมเสียง เป็นเพื่อนรักของผม เสียงเหมือนมากเหมือนมากจริง ผมยังบันทึกเสียงไว้ฟังอยู่จนทุกวันนี้ โอเคละ คนเราพอ คิดว่าเป็นเพื่อนเนี่ย ตายใจหมด คนชอบช่วยเหลือเพื่อนอยู่แล้ว ในที่สุดก็ โอนเงินให้เพื่อนไปเพราะเพื่อนเขายืม อันนั้นมันเรื่องที่ ผ่านไปแล้ว แต่ คนเราเนี่ยพอ เอ่อถูกหลอกเนี่ย วินาทีแรก เมื่อหลงเชื่อหลงเชื่อก็จะทำตาม แต่มันจะมีอยู่จุดหนึ่งมันทำให้เราให้คิดได้ ผมก็ มาคิดได้ คิดได้ มีจุดหนึ่งที่มาสะกิดว่าเอ๊ะ มันมีอะไรผิดปกติ ในการติดต่อกับ ตัวปลอมนั่น ก็ มีวิธีการที่จะติดต่อไปหา เพื่อนตัวจริงก็รู้ รู้ว่าถูกหลอก รู้ตัวเมื่อ โอนเงินไปแล้ว ผมก็ยัง พูดคุย หลอกล่อให้คุยนานๆหน่อยเพื่อ ที่จะได้ ให้ผู้ชำนาญการเช็คว่า อยู่ที่ไหนแน่ ก็ปรากฏว่า เบสที่ใช้โทรศัพท์นั้นก็อยู่ แถว สระแก้ว มันเป็นแอเรียนะฮะมันก็อาจจะอยู่ ต่อจากสระแก้วไปก็อาจจะเป็นใน เขมรหรืออะไรก็ไม่รู้ละ แต่เสียงที่พูดเป็นคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อาจจะเป็น ผู้ที่ ใกล้ชิดกับทหารตำรวจเพราะทุกคำจะเรียก จะเรียกผมว่านาย หลังจากถูกหลอกไปแล้วเนี่ย ก็คุยกัน คุย คุยกันเป็นเพื่อน เดี๋ยวนี้ผมก็ยังมีเบอร์เขาอยู่เลยนะ ก็ เอ่อในสุดก็รีบไปแจ้งความร้องทุกข์ไปดำเนินการอะไรทั้งหลายแยะและทั้งธนาคารทั้งหลายก็ ในที่สุดก็ไปจบที่ สน.ท้องที่สน.ท้องที่ก็ สอบสวน สอบสวนก็ จับกุมผู้ต้องหาได้มันจับได้อยู่แล้วเจ้าของบัญชีที่รับโอนเงินไปเนี่ย ที่อยู่มัน ปรากฏชัดเจน แต่ปรากฏว่าชั้นสอบสวนผู้ต้องหา ปฏิเสธ ปฏิเสธขอให้การในชั้นศาล การ ขยาย ที่จะสืบสาวเอาตัวผู้ร่วมกระทำผิด ไม่ได้มันก็จบนะผู้ต้องหาปฏิเสธและผู้ต้องหาอาจจะมีทนายทะแนะมันด้วย <laughs> ผมก็ดูเขาทำก็เมื่อได้ผู้ต้องหาแล้ว หนึ่งคนความจริงนี่มันมี จากการสืบสวนมันมีการโอนเงินต่อไปตั้งหลายบัญชี มันต้องเอามาให้หมดมาเป็นพวงแต่เมื่อผู้ต้องหาคนแรกเนี่ยมันไม่พูดจบ เพราะต่อไปจะพูดถึงวิธีการที่จะ สืบสวนทำอย่างไรมันต้องทำให้ผู้ต้องหาพูด ทีนี้ผมไม่ว่าพนักงานสอบสวนท้องที่แล้วครับพอเขาจับผู้ต้องหามาได้คนเนี่ย ก็ปิดสำนวนได้แล้วเพราะว่ามันต้องฟ้องผู้ต้องหาตามกำหนดนั่นก็คือ ผมจึงต้องไป ขึ้นศาลเพราะ ผู้ต้องหาคนนี้ ถูกฟ้องเป็นจำเลยต่อศาล <laughs> และเรื่องเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวเป็นตอนที่สอง